ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft ครับ C นะครับเป็นเซิร์ฟแนว Arma 3 นะผมถ้าใครอยากเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับที่เขียนว่า description ได้แล้วผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเซิร์ฟเวอร์ mod เนาะแนว Arma 3 นะครับถ้าใครเคยเล่น Arma 3 มาก็น่าจะรู้อยู่นะครับหรือว่าไปดู caster คนอื่นเขาเล่นกันนะครับแต่ตอนนี้ครับผมมีในเวอร์ชัน Minecraft แล้วนะผม นะครับใครสนใจไว้เข้ามาเล่นได้นะครับผมตอนนี้ก็คือเซิร์ฟคนยังน้อยอยู่นะครับน่าจะเพิ่งเปิดใหม่อะไรประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเดินตะลุยเซิร์ฟกันเลยนะครับผมแล้วก็มาหาไอ้พวกทำฟาร์มไม่ใช่ <laughs> ฟาร์มตังนะครับมาหาตังกันนะครับตอนนี้นะผมแอดมินเขาให้ตังผมมาเว้ยทุกคนดู นี่ครับ <laughs> ทุกคนดูนะครับประมาณ1,000 ล้านเว้ยนะครับโอ้โหมันเยอะมากเว้ยนะครับอุ้ย ดูเอ้ยเอามา <laughs> เขาโยนดีเดี๋ยวเขาโยนคืนให้นะผมโอ้โหกระเป๋าโอ้โหแล้วผมก็ให้ชุดมาด้วยเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาลองดูปืนกันนิดนิดเดียวนะครับแล้วค่อยไปฆ่าคนอื่นด้วยอย่าฆ่ามากนะครับโอเคนะครับมาดูส่วนของปืนกันก่อนนะครับทำไมเป็นอย่างนี้วะเดี๋ยวอ๋อถูกเลย <laughs> นะครับทุกคนดูปืนนะครับผมเวลาเรายิงนะฮะนี่เวลาเราจับปืนไปโอ้โหโคตรจะแจ่มนะครับนี่คือปืนอะไรเอ่ย M16A4 เป็น M4 ประมาณนี้M4 นะครับแน่ยังรอนะครับผมแล้วก็มีการแต่งปืนด้วยนะครับกดตัว T นะครับผมในการแต่งปืนเนี่ยก็สามารถมาดูได้ในเกมเลยนะครับก็มีอุปกรณ์แต่งปืนอะไรต่างๆนานานะครับผมเห็นไหมถ้าปืนธรรมดานะครับเราสามารถ modify เป็นต่างๆนานาได้เลยนะครับผมเช่นผมจะเอาไอ้นี่เว้ย suppressor ใส่นะครับไอ้ที่เก็บเสียงใส่หรือว่าจะเอาขาตั้งปืนออกก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ผมแล้วก็หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น scope ธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าเป็น scope คูณ16อะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับต่อไปเลยนะครับผมจะใส่อะไรขาตั้งเนี่ยโอเคเอาใส่ suppressor ดีไหมวะเฮ้ยนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยโอ้ย <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยนี่มันเกม Minecraft จริงอะนะครับผมจะใส่ประมาณนี้นะครับแต่ผมชอบเสียงแบบดังพรึมๆเลยเว้ยนี่ครับก็จะใส่นี่ไว้เอาถอด suppressor ออกนะครับ ลืมบอกไปนะครับเซิร์ฟนี้สามารถคุยเขาเรียกว่าคุยไมค์ได้ด้วยนะครับก็กดตัว V นะครับแต่ตอนนี้นะครับเสียงแม่งดังอ่ะพวกเด็กอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูด้วยทุกคนดูนะ ทุกคนดู <laughs> นะครับผมไอ้พวกนี้มันแบบโคตรจะเสียงดังนะนี่ครับโอเคดูดิมันบ่นเหรอจะเอาเปล่า1-1ได้1-1ได้เอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> เอาไปล่ะโอ้โหเริ่มห้าวเลยครับผมเราหนีไปดีกว่าเราไม่อยากสู้เขา อ่ะเอายิงเหรอ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะปิดเสียงเข้าไปก่อนนะครับผมปิดเสียงมันก่อนตอนแรกเขาบอกให้มิวไมค์ได้นะเว้ย <laughs> แต่ผมบอกคิดว่าปิดไปเถอะอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงปืนก่อนว่าจะ ไอ้นี่แค่ไหนเว้ยจะเสียงแบบบึ้มบึ้มบึ้มแค่ไหนนะครับทุกคนดูด้วย โอ้โห เสียงโคตรจะหนักแน่นทุกคนนะครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็ปุ้มโอ้โหเสียงยักหนักแน่นด้วยดูปืนนี้ดิ อันนี้โอ้โหเสียงแบบโอเคมากอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้นะครับก็เป็นปืนพกเก็บเสียงให้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการยิงยิงยิงเอาตายไปเลย Barrett Barrett อ๋ออันนี้ไม่ตายเว้ยอันนี้แอดมินนี่ว่ะนี่ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราไปลองดูนะครับว่ามีที่อื่นอะไรไหมนะครับก็ถ้าขึ้นชื่อว่า Arma นะครับทิ้งอันนี้เก็บนี่ก่อนนะลืมบอกไปเว้ยเขาให้นี่ผมมาด้วยเว้ย night vision นะครับนะครับเวลาเราใช้ night vision นะเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างนี้เว้ยนะครับ เด็กไม่พูดมากว่ะ นี่ยิงแม่งอ่ะ <laughs> ยิงแม่งอ่ะ ยิงดิ ยิงแล้วแม่งพูดมาก <laughs> พูดมากยิงแม่งเลยเนี่ยผมเดี๋ยวผมขอถอด night vision นะเว้ยผมจะใส่ night vision เฉพาะตอนกลางคืนนะครับบางคนอาจสงสัยเอ้ยเซิร์ฟนี้ใช่แนว WarZ หรือเปล่านะครับเป็นแนว Arma 3เนี่ยผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟาร์มดีกว่าในเซิร์ฟนี้นะครับก็มี waypoint อยู่นะครับเช่นเราจะไปทำอะไรดีวะ ไปตัดไอ้นี่ดีไหมตัดทุเรียนแล้วก็ไปขายทุเรียนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตามเขาไปดีกว่านะครับผมรู้ว่าไปดักปล้นคนอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะนะครับถ้าเล่นเป็นแบบ roleplay นะครับผมโอเคตัวนั้นอันนี้นี่ใช่แอดมินปะเดี๋ยวนี่ใช่แอดมินปะ หรอไม่มีใครเลยหรอมีใครกล้าพอเปล่าหรอมีใครกล้าพอเปล่า เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดเปลี่ยนแม็กนะครับผมยิงมันนี่ไงอุ้ยกระสุนหมดวะ เอ้ยตอนนี้ครับเปลี่ยนหมดเปลี่ยนแม็กแล้วเนี่ยเอ้าชิบหายมั้งไง เอ้าทำไมคือมันหายวะมากลับมาแล้วเอ้ย นี่ไงเล่านี่ไงเล่าอุ้ยไม่โดนว่ะว้าว นี่ไงล่ะเฮ้ยโอ้โหตาย โอ้โหโคตรไกลเรายิงได้ไงวะโอ้โหมันใกล้แค่นี้เนี่ยตอนแรกโคตรคิดว่าโคตรไกลเนี่ยผมแล้วก็โอ้โห อันนี้อ่ะมายิงไม่ได้วะโอ้ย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 เดี๋ยววิววิวเนี่ย What is that นี่คืออีหยังเอาอีหยังมาให้เราเพื่อน อ๋อ bandage เพื่อนเราดีนะเพื่อนเราดีกันนะ <laughs> เอ้ยเราดีกันใช่ไหมเพื่อนได้ปะได้ปะ ดีกันนะ โอ้ยเฮ้ยเรากดผิด <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ไปหลอกตุ๋ย เดี๋ยวผมโอเคเอ้ยเกิดมาอีกแล้วนี่ไงล่ะนี่ <laughs> เอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงโอ้โหโอ้โหทุกคนนะผม นี่ไงล่ะ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ย Barrett นี่มัน Barrett เดี๋ยวยิงโอ้ยโดน ยิงเดี๋ยวอีกนัดนึงอีกนัดนึง นี่ไงเราโอ้โหไม่โดนว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กต้องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยน แม็กเรียบร้อยบอกเลยว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ เดี๋ยวนี่ไงเราไม่โดนว่ะ โอ้โหไม่โดนโอ้ยโคตรจะว้าวอ่ะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวฮะนี่เหรอเฮ้ยไม่โดนวะ นี่
อย่าผมยอมจำนนพี่อย่า
หยุดหยุดหยุดยกมือขึ้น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 
ครับ
เอาปืนมาส่งปืนมาส่งปืนส่งปืน
เอาปืนไปเลยเหรอเอา
ส่งปืนมาส่งปืนมา
ถ้าเกิดผมหวง
ทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้ง
เอาเกงในไปด้วยไหม
ทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืนตรงนี้ทุกคน
หมดแล้ว เอาไป
เฮ้ยใครมันยิงวะทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืนตรงนี้เร็วๆทิ้งปืน <laughs> ทิ้งให้หมดกางเกงในทิ้งไม่หมดเลยทิ้งไม่หมดนะทิ้งไม่หมดทำไมของเยอะจังวะเดี๋ยว เฮ้ยขโมยยิงกันเนี่ย ขโมย <laughs> มันเป็นขโมยมันจะขโมยของพวกเราอะ
ฆ่าผมอย่าฆ่าผมผมเป็นคนบริสุทธิ์
ที่คนบริสุทธิ์เหรอเอ้ยอยากเป็นบริการพี่เปล่าสนเลยเก็บเลยเก็บเลย
อย่าครับอย่า
บริการจัดไปจัดไป ไอ้นี่เป็นข้อดีของเซิร์ฟนี้นะก็คือว่าไม่คุยกันได้ไงไอ้มีเดี๋ยวไปดักปล้นคนอื่นเอาไปเอาของคืนไป อะไร เอาของคืนไปเอาของคืนไป
ไอ้นี่ยากจนเนาะ
เอาของคืนไปเอาของคืนไป
นี่ไงแม็กทำอย่างนี้
เฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ยใครยิงอ่ะ ไอ้เบียร์ เฮ้ยนี่ไงขโมยยิงมันดิยิงมันยิงมัน อู้นี่มันแอลเนี่ย
พี่แม็ก
ยิงมันดิยิงมันดิฆ่ามันฆ่ามันเนี่ยฆ่ามันเลยฆ่ามัน
ไม่มีปืน
เอ้ย ชิบหาย ยิงผิดคนอ่ะ เอลยิงก่อนนะผมตอนนี้นะครับ นี่อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดผมจะทำการ ยิงมัน นี่ไงล่ะอุ้ยไม่โดน อ้าวไปไหนเหรอวางปืนลงมันปืนลงมันไม่วางปืนอ่ะตามมาตามมาตามมามันไม่วางปืนวางปืนลงหน่อยดิเร็วๆวางปืน <laughs> วางปืนดิวางปืนมันไม่วางปืนไหมมันไม่วางปืนเดี๋ยวทิ้งไม่หมดทิ้งไม้หมดทิ้งไม้หมดทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาดีมากดีมากทิ้งก่อน ทิ้งไม้หมดทิ้งไม้หมดทิ้งไม้หมดโอเคขอบใจมากที่ให้ความร่วมมือนะน้องนะบ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้าเฮ้ย <laughs> จะไปไหน ยกพื้น เดี๋ยวดิ <laughs> จะวิ่งวนทำไม <laughs> เนี่ยผมเดี๋ยวเราไปทำทางก่อนเลยดีกว่านะครับอาจจะเจอตัวอะไรหรือเปล่าอะไรวะมันคงไม่ใช่เจอด้วยอ่ะมันไม่ใช่วอซีเว้ย อามาตามมาตามมาตามมาหนึ่งหนึ่งว่าเอามาสวนนะ เฮ้ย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 
ผม 1-1ไม่เป็นอ่ะผมลุมเป็นอย่างเดียวขอ
อะไร ลุมเป็นแน่โอเคนะ
ลุมเป็น
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าโอ้ เฮ้ยเราคุยกันได้ไงคุยกันได้คุยได้คุยได้คุยกันได้ เอ้ยคุยกันได้คุยได้ นี่ที่หมายกระสุนหมดเนี่ยดิ อุ้ยโอ้โอ้ Barrett
บางละจันบางละจันบางละ
นี่แหละเอ้ยชิบหายกระสุนหมด โอ้ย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  โอ้ย ใครร้องอะเฮ้ยไปบินได้ทำไม warp ได้อะไม่โอ้ เอ็งเหลือ26นัดแล้วผม26นัดนี่ละนี่ละ เฮ้ยตายอ่ะเดี๋ยวฮิวฮิวอะไรวะฮิวฮิวไหนอุ้ยก็ <laughs> ลืม reload กระสุนได้อย่างงี้มันต้องเจอนี่เราอุ้ยไม่ตายด้วยยัดกี้อย่างงี้ต้องเอา Barrett นะผมนะครับเดี๋ยวรอ Barrett บอกเลยมีเจ็บนะเว้ย รอ Barrett นี่เรา <laughs> เอ้ยเหรอไปไหนไปไหนวิ่งไปไหนฮะ
อย่า
<laughs> วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
แม่ฉีกเอ้ยอย่า
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนนี่เราโอ้โหไม่โดนอ่ะมึงแม่นดีอ่ะ แม่นดีอ่ะ
ได้มาเลย
นี่เราเนี่ยนี่เราเนี่ย เดี๋ยวใครมาวะ เดี๋ยวดิ แตกไปดีแตกไปดี เอ้ย เอ้ยเอาชิบหายกระสุนหมดวิ่งวิ่งไม่ไหวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ เย็ดเอาอ่ะไหนใครมีปืนเอาไปยิงแล้วโอ้ยแม่งเก่งว่ะ ไอ้มีคนบอกมีปืนแล้วเอามายิงแล้วโอเค เอาไม่ตายว่ะเอ้ย อ่ะอ่ะเอาเดี๋ยวมายืน เอาปืนล่วงเอาปืนเอาปืนคืนปืนคืนมาปืนคืนมาปืนคืนมาเดี๋ยวนี้ โจรนี่ว่ามันโจรมันโจร
คือไปแล้ว
เฮ้ยนี่
โจรอะไรใส่ชุดทหาร
นี่เราทหาร
โจรอะไรใส่ชุดทหารเฮ้ยเดี๋ยวผมมีคำถาม
ถามว่า โจรอะไรชุดทหาร
โจรอะไรใส่ชุดทหาร
ฮะก็โจรที่ขโมยชุดทหารไปใส่ไง
โจรอย่างกูนี่ไงหนีละ
อันนี้เหรอหนีเหรอ เฮ้ย นะครับผมเราต้องทำการกั้นหายใจ ไม่โดนว่ะ มันเก่งว่ะมันโดดเก่งว่ะเนี่ยครับช่างหัวมันวิ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะผมไปตามทางดูนะครับเขาบอกว่ามีจุดอะไรที่แบบ มีแอปเปิลทองขายป่ะครับไม่ใช่นะครับผมเราต้องไปเก็บแอปเปิลนะประมาณนี้ป่ะนะครับอ๋อนี่มันสวนมะม่วงเว้ย มีเก็บทุเรียนไปขายด้วยใช่ไหมครับผมโอเคนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ IP ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ มีเป็นพวกตำรวจอะไรไปปล้นธนาคารดีไหมอะไรประมาณนี้มีด้วยนะครับผมโอเค นะครับถ้าใครอยากเล่นนะใครเคยเล่น Arma เนี่ยมาเซิร์ฟนี้ได้นะครับผมเป็น Minecraft แนว Arma นะครับเมื่อกี้ผมยิง <laughs> ยิงอย่างเดียวเลย นะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้กินมะม่วงไม่รู้แม่งมีคนโยนมะม่วงให้ผมกินด้วยเว้ย อะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับก็นั่นแหละดาวน์โหลดข้างล่างเลยนะครับโปรโมทหลายรอบแหละ <laughs> บอกหลายรอบแล้วนะไม่ใช่แบบมาถามว่าพี่ไทยโหลดไงเซิร์ฟนี้อ่ะผมอยากเล่นไปไทยจังเลยเดี๋ยวผมก็เลยบอกว่านะครับก็ให้เข้ามาในกลุ่ม Facebook หรือว่าทัก Facebook มานะครับถ้าใครอยากเล่นด้วยประมาณนี้เนาะนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เป็นเมืองอะไรวะเดี๋ยวขอไปดูเมืองก่อนนะนะครับผมโอเค reload ก่อน เอ้ย เอ้ยใส่กระสุนใส่กระสุนนะครับตอนนี้ เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรวะ
ทำลาย map ทำไมมึงทำลาย
เสียง
map ทำไม
เฮ้ยปืนอะไรวะ
มึงทำลาย map ทำไม
เฮ้ยแค่นี้ปืนอะไรมันปืนพระเจ้าวะเนี่ยเดี๋ยวขุดได้วะ เฮ้ยปืนอะไร เย็ด
ดูหน้าตาของคนทำลาย map ไว้นะ
อ้าว เอ้ยยิงนี่มันโกงนะครับผมโอเคยิงมันหน่อย อ้าวยิงไม่ได้วะ
เป็นผู้แนะนำคนใหม่ครับ
เอาจริงเหรอครับผม จริงเหรอครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่มันปืนอะไรนี่ โอ้ โหไม่มีอะไรหรอกปืนอะไรวะเดี๋ยว
ปืนที่ใช้เมื่อกี้ครับ
เฮ้ยเย็ด อุ้ยมัน ยิงกัน โอ้ยนี่มันปืนอะไรวะ โอ้โหเอากระสุนแม่งหมดอีก เอาละครับเติมยังไงครับผมนะครับ อ๋อเติมลูกคอมแม่ก่อนนะ อ๋อ ลืม แน่มาดูนะครับปืนนี้เป็นปืนอะไรที่โคตรสุดยอดนะครับยิงเอาชิบหายกระสุนหมดช่างหัวมันเนี่ยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเมืองนะครับใครที่อยากมาแคมป์อะไรก็ต่างๆก็สามารถมาได้นะครับหรือว่าดักรอยิงคนอะไรประมาณนี้ นะครับดูดิผมอาจจะขึ้นที่สูงอยู่เนี่ยแล้วก็ดักยิงทุกคนอะไรประมาณนี้ถ้าใครมาเล่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดแนวนี้เท่าไหร่เนาะแต่ก็สามารถมาเล่นได้อะไรนี่ฮะผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเล่นอะประมาณเนี้ยก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมโอเคนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับผมก็ใส่ IP ไว้ข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะนะครับวันนี้มาเดินเล่นอะไรแวบๆนิดนึงนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูป่ะนะครับก็มีเป็นพวกไอ้นี่นะครับสวนทุเรียนอะไรต่างๆ ATM นะครับมี กัญชาด้วยวะมีกัญชา มีโคเคนอะไรเนี่ย นะครับใครเคยเล่น Arma ก็น่าจะรู้อยู่นะครับหรือว่าใครไม่เคยเล่นอ่ะก็สามารถเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะเอาง่ายๆเดี๋ยวมาเจอกันนะครับใครอาจจะทำการค้าแบบคนดีหน่อยก็คือขายมะม่วงอะไรต่างๆนานานะหรือว่าใครจะเป็นคนชั่วก็คือแม่งจะโดนตำรวจไล่จับเว้ย นะครับโดนตำรวจได้จับก็คือพวกค้าขายโคเคนหรือว่าขายกัญชาอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครมาเล่นก็มาเจอกันได้ในเซิร์ฟนี้นะผมโอเควันนี้ผมก็ต้องจากลาไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะครับผมโอเควันนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ